สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม pun gamer Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ โอเคไหมเพื่อนโอเคไหมแกงโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมโอเคนะโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ตอนนี้เราทำการรอเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เป้าหมายกำลังมาโอเค เดินน้ำดูตรงนั้นดินะเดินไปตรงนั้นอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ เออมันมีอะไรอยู่ไม่รู้
เฮ้ยอะไรตกอ่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหนอะไรตก คลิปพี่ขอคลิปพี่ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมต่อติดตามคลิปต่อไปและดูคลิปต่อไปนะครับ งั้นแบบพาดีสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมลืมบอกว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวไอคลิปต่อไปมาแน่นอนคลิปต่อไปมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะรออีกรออีก เดี๋ยวตอนนี้ ลงมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปกันนะครับ